คือโค้ชไอชา คือเยี่ยมมากเลยค่ะ คือสอนแบบ ให้ความรู้แบบไม่คิดชีวิตเลย ให้แบบ100% 200%เป็นด้วยซ้ำไปค่ะ วันนี้แค่วันที่2ค่ะ รู้สึกว่ามันมากครูรู้สึกว่าครูไอชาก็ได้ไปเรียนมาหลายครูหลายอาจารย์ หลายที่ที่มีความรู้ที่อัดแน่นมาก แล้วก็ทั้งต่างประเทศและก็ทั้งในไทย คือครูเขาชอบการเรียนรู้แล้วครูไอชาก็อยากจะมาแบ่งปัน แล้วก็เป็นอะไรที่อยากจะแนะนำบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ใครที่กำลังมองหา คอร์สดีๆ ที่จะเรียนที่จะพัฒนาตัวเองให้มีเงินเป็นออกมากเพิ่มขึ้นให้มีรายได้ เกิดขึ้นจากอาชีพของตัวเองจากการที่เราอยากจะสร้างตัวตนสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะ คือแนะนำมากๆเลยค่ะครูไอชาสอนแบบ ไม่คิดชีวิตเลยค่ะ สุดตีนเลยก็ว่าค่ะ นี่คือ <laughs> สโลแกน คือคอร์สนี้ถ้าเข้ามาเรียนแล้วห้ามบ่น ห้ามมีข้ออ้าง แล้วก็ห้ามยอมแพ้ ไม่มีข้อแม้ใดๆ แล้วก็ทุกคนจะประสบความสำเร็จค่ะ